นี่หลับยากหลับเย็นจริงๆเลยแกนี่เจเจโคโค่เมลอนเฮ้ยนั่นแม่เขามานี่นะอ่านอนเสียนะนอนเสียนะเจเจโคโค่เมลอน
อ้าว นี่ คุณพี่เลี้ยง
อ้าว ครับโอ
นี่คือเงินนะคะที่เอาไว้ซื้อของให้ลูกฉันกินนะ
้ อ๋อได้เลยครับ
เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อน ดูแลลูกฉันดีๆนะคะ
ได้เลยครับผมจะดูแลอย่างดีเลยครับดูสิยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาน่ารักเลยอ่า
ดีมากลูกแม่ไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
โอเค <laughs> ไปทำงานแล้ว <laughs> เจเจโคโค่เมลอนอ่านั่งอยู่ตรงนี้เลยนี่นั่งไปเอ๊ะขวดนมไปเติมนมเองแล้วกันนะส่วนเงินของแกเนี่ยฉันจะเอาไปกินเหล้าเพราะฉันคือพี่เลี้ยงใจร้าย <laughs> ไปกินเหล้าก่อนแล้ว <laughs>
เป็นแบบนี้ทุกวันเลย
เล่นอะไรเดี๋ยวบอกนะนะน้าจะพาไปเล่นนะโอเคนะอื
อ้าว คุณพี่เลี้ยงอยู่นี่เอง
ม เอาครับผม
อ่า นี่เงินที่เอาไว้ซื้อของให้เจเจกินนะ
เออจริงๆของที่มีก็เยอะอยู่แล้วนะครับคุณนายไม่จำเป็นหรอกครับใช่ใช่ใช่อ่ะคุณนายเอาไปเก็บไว้เลยครับอ่าเพราะ
จริงเหรอ อ้าว โอเค งั้น
เพราะของที่คุณนายซื้อมันก็เต็มอยู่บ้านเต็มบ้านอยู่แล้วครับเงินไม่จำเป็นหรอกครับ
โอเค
อ่า
งั้นก็ถ้าหมดเมื่อไหร่อย่าลืมบอกนะ
โอเค
เดี๋ยวฉันขอไปทำงานก่อนละกัน
ได้ครับ ได้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะแม่ไปทำงานแล้วนู่นโอเคนะเดี๋ยวมาเล่นกับน้านะเออ The wheel on the bus go round and round round and round round and round อ้ายเป็นพี่เลี้ยงเด็กบ้านนี้นี่ดีจริงๆดูของกินที่แม่เขาซื้อมาให้สิ <laughs> มีทั้งไก่ เค เอฟ ซี มีทั้งแอปเปิลแล้วก็มีทั้งนม <laughs> หวังว่าจะให้ลูกเขาเนี่ยได้สารอาหารที่ครบถ้วนแต่ไม่ใช่เลยเพราะว่าผมเป็นพี่เลี้ยงใจร้ายผมจะไม่ให้เจ๊เจ๊โคโค่เมลอนกิน <laughs> ใจร้ายถูกแล้วนั่งดูปากฉันไปเลยเจ๊เจ๊โคโค่เมลอนฉันจะกินนมของแกอืมอ่านมอร่อยไก่ เค เอฟ ซี ก็อร่อยงำงำงำแอปเปิ้ลก็อร่อยงำงำงำ <laughs> เพราะฉันคือพี่เลี้ยงใจร้าย <laughs> เอ้าเจเจหิวแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เออดูของที่แม่หนูซื้อมาก่อนสิ มีนมอันนี้ มีแอปเปิลสองลูก แล้วก็มีไข่ เค เอฟ ซี และของอีกเยอะแยะเลย แต่น้าว่ามันดูไม่ค่อยเหมาะกับวัยหนูนะ เอางี้เอางี้ เดี๋ยวหนูรอน้าแป๊บนึง เดี๋ยวน้าไปเอานมมาให้กิน โอเคนะ
โอเคครับ
อ่าการดูแลเด็กมันจะต้องมีเรื่องราวอะไรที่มากกว่าแค่แค่ให้ของกินนะ มา นี่ นมมาแล้วน้าไปชงมาให้
อ๋อขอบคุณครับ
อ่ะ อ่าโอเคอ่ะกินนมนะ นี่ เพราะว่าน้าคือพี่เลี้ยงใจดี